โอเคเราไปเช็คในเกม
เรื่องไอ้เรื่องให้ให้กูหน่อยอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> นี่แค่อัดซ้อมนะเนี่ย
ไอ้เรื่องคุยไม่ช่วยคุยเลยมา
ไหนตั้งค่าโอ้โห
เนี่ยสต็อปอะ
โอเค
เออติดแล้ว
เอาปิดแล้วก็สวยดีอัดเลยเนี่ย โอ้ เลี้ยว
ผมก็ผมก็เลียวเกินบางทีนะ
เออมีระเบิดน้ำน้ำแข็งต้องใช้ไหมไม่ใช้หรอกไอ้พวกนี้น่ะกระจอก นี่มันอัปเกรดด้วยอัปเกรดเลย กาดกับไอ้ตัวนี้ไหนเดียวกันไอ้ตัวกระจาย บูมแมลงเนี่ย
ผักกาดดีกว่า
ประกาศโอเค ระเบิดกับไอ้น้ำแข็งไหนเดียวกัน
น้ำแข็ง
โอเคกูเชื่อเพื่อนกู let's go ช่างมาแล้วกันคนดูรู้จักกูแล้วไม่เป็นไรหรอก
ตัวนี้พวกอบตรู้หมดอ่ะ
รู้เรื่องอะไร
เรื่องอะไรพี่
ที่มีการแจ้งเตือน
<laughs> พี่ไม่รับเขาอ่ะ
ไม่อยากรับมีงานกูไม่อยากทำหรอก ถ้ามันไปเอาลูกตะกร้อกูไม่ทำงานหรอกเอาลูกตะกร้อ
นี่เสียงเข้าเต็มนะโอ้โห หางแต่ต้นคลิปมาบอกเลย คนดูรักกูจัด จริงๆจะแค่ด่านบอสนะแต่ แค่ด่านบอสแล้วเสียงมันส้นตีนเลยกูต้องไปแค่ด่านเนี่ย
แล้วมึงยังเล่นอาร์ วี อยู่ไหม
เล่นพี่เล่น กูสาระบายพี่เขาขัดกู
เมื่อวานมันยังเล่นกันอยู่เลย
เอาเหรอ ที่เล่นเป็นแต่ยอน
ผม ผมนี่โคตรเก่งอะพี่
กูไปเล่นน่ะ
จริงพี่
เองเองเล่นเล่นตัวอะไร
เล่นเป็นทุกตัว
กูเล่นยอนตัวเดียว ก็เขาบอก
ขายิบหายวางนี้มา ออกแล้วไอ้เหี้ย นี่วางดักไว้ ประกาศต่อยนี่หัวหลุดเลยสัตว์
ก่อนตัวละครน้อยมากนะ อาร์ วี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยแม่ตัวอะไรอ่ะ เหี้ยตัวอะไรอ่ะ ดูทรงพลังดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าพรุ่งนี้มีลมมันดีมากเลย
ลมอะไรพี่
อีหมูนะมีลม
ลงกด
มันจะโชย
พูดแล้วฟังไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยเทพลมกด กูวางประกาศรัวๆดิมึง ไม่รอดแน่พวกมึงอ่ะนี่ สัตว์ กูต่อยหัวหลุดอ่ะ โอ้โหมีตั้งสี่ร้อยกูนี่รวยจริงๆเลยว่ะ อะไรอ่ะเอาจบแล้ว โอ้กระจอกชิบหายเลยเอาอีกสักด่านอะไรอ่ะ
ๆไอ้แต้มไอ้แต้มเล่นเกมอะไรวะเล่นไหม
มาเลย เล่นปลูกผักเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอ้เท่ว่ะ ยังว่าเนี่ยมันเหมาะอาชีพ
ชาวสวนชาวไร่
เรามันหนุ่มลูกทุ่งอ่ะ
เกิดมา เกิดมาทีฟาร์มจุลเทพอ่ะ แต่
ดูแลประโยชน์อะเอาไปแม่งเลย
กลับบ้านไปตัดไม้อะ
ข้าวโพดมันทำอะไรได้โอ้โห ตัวนี้โหนใช่ไหม
ใช่
มีเพื่อนพี่อยู่คนหนึ่ง
ครับพี่
เล่นเกมโทรศัพท์ทุกอย่างบอกมันเบื่อแล้ววันนี้มาวิ่งยาเอายาที่บ้านไอ้บาท
<laughs> จริงไหมเนี่ย
จริง
ไอ้บาสเล่นยาเหรอ
ไม่ใช่ บ้านบ้านบ้านมันขาย
อ๋อ
แต่มันแต่มันไม่ไม่ยุ่งหรอกพ่อมัน
พี่เน่งเหรอ
โอ้ยเนี่ยใช่ใช่เลย
ใช่เลยผมทันนะทันตอนเขาบอกว่าเขาเบื่อเขาเบื่อ
อ้วนอ่ะ
เบื่อออกไปข้างนอกเขา มาบ่นให้ผมฟังว่ากูเบื่อแล้ววะกูนอนถอกกระดอยอยู่บ้านเล่นซอฟต์แวร์ดีกว่าพูดอย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย ช่องกูเลียวยัง
ไอ้แข็งมันไอ้ไข่แฟบอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันมาอย่างเงี้ยล่ะ
ไอ้ไข่แบบ
เย็ดแม่มตัวไล่เลยนะไอ้มันไอ้หูมันบินเข้ามาเลยหู กูจะแก้ทางมันยังไงดีอ่ะ
เนยใช้ข้าวโพด
อื้อ นี่สัตว์
ถ้ามันโดนเนยครั้งเดียวตาย ถ้าโดนข้าวโพดปกติก็ไม่ตาย
เหี้ยหูชิบหายแล้ว โอเคลาก่อยไอ้สัตว์ บอกไว้ก็ไม่ได้น่าช่วยอะไรหรอกมั้ง
ช่วยช่วย
มาแล้ว
ช่วยเหรอโอเค
เขาล้างล้างย้อนกัน
ไปแคสเกมมาวีผมพี่
นี่เลยแล้ว
<laughs> เล่นเป็นทีมไม่ใช่เหรอพี่
ก็ทีของเรา
เอ้าพี่ทำไม
ไอ้หมาป่าเดียวดาย
ฮะ
หมาป่าเดียวดาย
มาป่าเดี๋ยวได้
มึงก็สีเดียวดาย
ไอ้สี่เดียวดาย
โอ้โหลิฟมึงแครี่ทั้งทีมไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้จังไร
อู้สมีบุกงู สมีบุก
แอนตี้เยอะแยะไม่ใช่
เอาขี้กลัวชาตะวันทำไมเนี่ย ตีอันตี ลุยลุยลุย
แทงก็ไม่มีเป็นไรเออมีไว้มีไว้
โอ้แล้วถ้าพี่มาแคสเกมผมนี่โอ้โหลุ่ง
Wow.
นิ่งอ่ะ
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวชนะแล้วโอ้โห กระจอกเป็นสามด่านอะ
ใช่
ทีนี้นั่งตัดอะ ไม่ได้ตัดเกมมาตัดจอดพูดตังกูมีสามหมื่นนะฮูแต่กูจะไม่ใช้เลย
พระอาทิตย์ดวงน้อย
กูรวย กูจะเก็บตังค์กูตังค์มันเอาไปทำอะไรได้มันไม่จะซื้อ skill พวกเนี้ย
อัปเกรด
โอเคงั้นเก็บไปอัปเกรดแล้วกัน
อัปเกรดต้องใช้ต้องใช้การ์ดด้วย
ใช้ด้วยวะ
ไม่มีการ์ดมีเงินไปก็เท่านั้น
เรื่องมากชิบหายเลย อะไรเนี่ยมันตัวมันเรืองแสงเนี่ย
ยังไม่เข้าใจเลยกูเล่นมาถึงตัวเนี่ย มันช่วยอะไรสายฟ้าเขียว
วายเรียงแถวไม่รู้เป็นอะไร มึงตอนมึงเล่นวายเรียงแถวปะ
ๆเรียงไม่ทันเลย
อ้าว ตายให้หมดไอ้เหี้ย อะไรว่าจะชนะแหละโอ้ กูนี่มันเก่งจริงๆเลยว่ะ หรืออุตส่าห์จะโชว์เล่นด่านบอสซะหน่อย แต่เสียงดังชิบหาย เสียงเกมแม่งทำมาทำไมก็ไม่รู้ อะไรเนี่ย ข้าวโพดแทบไม่ต้องใช้อะ ใช้หน่อยก็ได้เดี๋ยวมันงอน อุ้ย ใบไม้มันเหลือกดกดแม่งมาแล้วกัน นี่ชนะละโอ้ ยายตัวอะไรอ่ะ
ยอน
มังกรพ่นไฟ
มันทำอะไรได้นอกจากทำอะไรได้บ้าง
พ่นไฟสามเลน
ระยะก็สำหรับคลิปนี้มันก็ใครชอบพิมพ์ไลค์แชร์ก็ อย่าลืมนะครับผมยอนพี่แนะโหดมาก ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ลาบุยบุย